สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ หก พฤษภาคม หกห้า อัปเดตราคาทองล่าสุด ทองคำแท่ง ทองรูปพรรณบวกกำเหน็จ สวัสดีครับท่านผู้ชม อัปเดตราคาทองวันนี้กันนะครับสำหรับช่วงเช้าราคาทองปรับลดลง หนึ่งร้อย บาท และเพิ่มขึ้น ห้าสิบ บาท ขณะนี้ราคาทองลดลง ห้าสิบ บาทครับ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สามหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาท ขายออกที่ สามหมื่นห้าร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบห้า บาท ขายออกที่ สามหมื่นหนึ่งพันห้าสิบ บาทครับ ราคาทองคำสปอตนะฮะ อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ ดัชนีเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นอยู่ที่ หนึ่งศูนย์สามจุดห้าห้า จุด และค่าเงินบาทอยู่ที่ สามสิบสี่ บาท สามสิบห้า สตางค์ต่อดอลลาร์ครับ ต่อไปจะเป็นราคาทองคำแท่ง บวกค่าบล็อก และทองรูปพรรณบวกค่ากำเหน็จโดยเฉลี่ย ซึ่งแต่ละร้านจะไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่น ส่วนลดและลวดลายนะครับ ท่านผู้ชมสามารถตรวจสอบราคาได้เลย ซึ่งทางเราได้ทำน้ำหนักตั้งแต่ หนึ่ง กรัมถึง ยี่สิบ บาทนะครับ ราคาที่หน้าร้านอาจแตกต่างกันไปนะครับ สามารถตรวจสอบได้เลย หากร้านไหนนะครับ กดราคาเวลารับซื้อมากเกินไป หรือขายออก ตั้งราคาแพงมากเกินไป ท่านสามารถเปลี่ยนร้านได้เลยนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง และเป็นกำลังใจให้ตลอดมาครับ สวัสดีครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ